กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยก็ตามเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของแม่น้องคอปเตอร์อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะแม่น้องคอปเตอร์ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเนาะ เฮาเฮ็ดแนวกินแล้วแล้วเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนเฮ็ดเนาะเฮาก็สิมาถ่ายตอนกินเลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้อง มีหลายอย่างไงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ กับข้าวเฮากะกับข้าวแลงเฮามื้อนี้กะ มี แกงปลาแหน่ต้มหอยแหน่มีแจ่วแหน่
แค่แม่
อันหมกปลาซิวแหน่เนาะ
ปัจจัน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อ
เนาะ อยากมา
อ่ะลูกสบายดีเด้อลูก
สบาย
โดยสบายดีนี่น้องเดลต้าเนาะ ไอ้คอปเตอร์ได้ซะเด้อเอ้ยมากินข้าวลูก
เป็นน้องแม่น้อง
เออเพชรบ่ลูกบ่
อืม
อ่าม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 าพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวนำกันเนาะ ข้าวแลงนำกันเนาะ ไปมาแม่ป้อนมา
เอาแม่แม่
เพชรบ่ลูกบ่เอาน้ำไปลูกไปเอาน้ำมากินไป มาเด้อมาเด้อ
เป็นน้องแม่น้อง
ไอเตอร์ก็พอเพิ่นกินก่อนเนาะเฮาซักผ้าเฮาอาบน้ำหากะยานี่ก็เพิ่นกินอิ่มเลย เฮากินหลังเฮามาหลัง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ กินสองคนเฮาเนาะตะ กินสองคนแซ่บบ่ลูก หืม กินสองคนก็แซ่บอยู่เนาะ
มันนี่น้อง
หืมเอาข้าวลูกอ่ะ
มันนี่
เอาบ่ข้าว
มันนี่เหรอ
ให้แม่บ่น
แม่ แม่จะรถ
มากินรถบ่
แม่จะรถ
อืมน่ากิน ใช้มักลาเอาหยังลูก
จะน้อย
หอย เฮ้ย
จะไหนน้องแม่
จิ้มไหมฮะเออพ่อแม่พี่น้องกินข้าวไหม
ก่อนแล้วแม่น้อง
ข้าวน้องเดลต้าเด้อ
นำกีตาร์เลย
กินข้าวกับหยังลูกบอกเพิ่นดู
ด่าจำหน่อย
กินข้าวกับหอยกับหยังอีกลูก
น้อย
กับปลาใช่ลูก
เอ้ย
แกงปลาใช่
โตโตโตบกแม่โตโตบก
อืมมันไม่น้อย
แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่บอกพ่อแม่พี่น้องดูแซ่บบ่
โตโตบกแม่ โตโตบกน้องโตโตบกแม่
หืม
แม่จะตบกจี
ใส่ข้าวพร้อมเออแม่บอกยาวอ่ะอืมใส่ข้าวพร้อมนะ เออกินข้าวอ่ะ
คนไม่มีอย่างแต่
อ่า
อืม มาแม่ลูกย่านะ ได้กินผู้เดียวไปเลยลูกเต้ากับย่าไปเลยผัวกับย่าไปเลยกินผู้เดียว
แม่เจ๊
บ่แซ่บไปเนาะกินผู้เดียว
มัน ต่อมา
อืม
มัน
มันขาดไม่ย้ำหรอก ครับเลย ให้ลูก ข้าว แม่แม่กินข้าวแม่แม่กินคนเดียวได้แม่อายเนาะ กินอยู่คนเดียว
อะไรกันซัก
อายได้หมูก็กินน้ำเออ
คนเดียวก็อยู่
อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
กินข้าวเออพ่อแม่พี่น้องกินข้าว
กินข้าวเริ่มพี่น้อง
กินข้าวกันยังลูก
กินข้าวกับแกงปลากับต้มหอย กับปิ้ง
มุกปลา
ปิ้ง
มุกปลาเนี่ยปิ้งหมู
ปิ้งมุก เด็กกับปิ้งหมูแล้วก็ปิ้ง
หลายอันแห้งหลายอย่างแห้ง
เด็กกะ กินปลาเซลอีกเนาะพี่น้อง
อืมกินปลาซิวอีก แซ่บบ่จ้ะวะ แซ่บบ่
แซ่บ แซ่บ
อืมแซ่บเฮียแซ่บแซ่บ เยี่ยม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  เฮ้ยเจือกว่าหนาทั้งผู้แซ่บเพื่อนกัน
อืม อืมก็
ต้มหอยอ่ะเนาะ
อืม
น้ำบกไง
อืม
ไปเอาปลาซิว
มานี่มาก็
น้ำขอด
มาบ่าตามมาโลโต
เราได้ปลาข้อครับ ปลาซิวเขาก็มุกเอาเนาะ
มาโล โต
ปลาข้อเขามาแกงเอา
ตาตา มาโล เป็นยัง
ย่าเลย มากินได้ไหม
เขียวเดียว
อ้าวใส่ดอกมาได้แซ่บ มาได้แซ่บหางยาเลย มันกินก่อนนะเนาะมันกินในห้องซักผ้า แม่ต้องซักผ้าก่อนอาบน้ำอยู่เพื่อนกินไง มันอยากกินข้าวแห้งหิวข้าวแห้ง พอมันหิวข้าวแห้งขึ้นมาแต่ไหหน้าอยากกินข้าวกินก่อน เกี่ยวข้าวจนค่ำเนาะเกี่ยวข้าวยังหมดแล้ว
แม่
โดยลูกโดย
เอือ
เอ้ามันยังอ่ะ
แม่เอือหนึ่งสองสามสี่ห้า
โดย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่
โดยลูก
โดย
กินข้าวลูก
เริ่มนะ
กินข้าวกับแกงปลา กับหนู
เอ็ดสองสามสี่ห้า ตัวสี่ห้าเก้าสี่สิบ สิบเอ็ดสิบสี่สิบห้า
กินผู้เดียวก็แซ่บเลย
สิบหกสิบเจ็ด สิบเก้า
มึงกินปลาไม่เลยกินผู้เดียว
สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สิบเอ็ดสองสามสาม
ป่าแม่ แม่ตาบะแม่
สามสามสามสี่ห้าหก หนึ่ง สอง ใหญ่ เลขหนึ่งเลขสาม เลขสามเลขเลขสี่เลขหนึ่ง
จำแจ่วพริกดิบเนาะต้ม
เลขศูนย์
แม่แม่ได้
หอย
ตาบะ
คือมาเป็นกล่องแล้ว
แม่ตาบะแม่
แล้วลูก
แม่ตาบะ แม่
ก็ ดีนะ
พอมาแก้ชงให้ลูกไง
มาพี่ดูมา มาพี่
ไปพ่อแก้ให้ไปลูก
มันเปียกแน่นะมั้ง ไหลแล้วนี่
ร่มเลยค่ะ
มาพี่
ร่มร่มพื้นมาเลย
มา อืม โอ้ยให้เดียวสูงลูกบินเฉย
ถือว่าอาหารดีได้มื้อนี้นะ แกงปลาหนึ่งเนาะ มุกปลาซิว
มาชิมเด้อ
ยังบะ
ไม่ไม่ไม่
ยัง
นั่งไม่
ก่อนเบเลย
กินก่อนกับมันนั่งแม่เป็นหมู่แม่กว่า แม่ก็อายเนาะกินผู้เดียว <laughs> อายน่ะนั่งกินผู้เดียวอยู่ ลูกก็มากินน้ำ กินคนเดียว
เยอะ
ตัวกินปะกันวะ แม่งฉับไข่มึงแล้วกินปลาแม่ เอาใช่ไหม
กินเนื้อดิ
เชื่อบ่ตัวปะ
เจ๊
เชื่อบ่
เจ๊
อันใดเชื่อ
อันปิ้งนะ
หืม
ปิ้งกันนะคะ
ปิ้งอะไร
ปิ้ง
ปิ้งหนู
หนู
หนูมาแห่
ให้สิตับ
แห่หนูให้
ของพ่อของแม่ น้องเตอร์แม่จับ
แม่ให้
จับนะ
นี่พ่อย่าให้
หนูมาเถอะเนี่ย
เฮ้ย พ่อไปเมื่อเลย คือเอาขนมมาสู่ย่าเลย
มือให้ยาบ่
เอาไม่
ยาหนูให้บ่
ดู
ขอบใจแล้วอยู่บ่
เบี้ย
ยาหนูให้ก็ขอบใจแล้วอยู่บ่
ดู
โอ้ย ขอบใจแกเป็นเนาะ
กู
จักแต่เอา
อากา อากู อาใจ
ผักตู้ก็มีหลายจนหึ้นน่ะใส่จนหึ้น สิหลายผักตู้ เอาบ่หอยลูก
บอ มาลูก
เอาอยู่บ่ให้เดียว
อือ อือ
หอยก็อ้วนๆเนาะตัวใหญ่ใช่ไหม
อือ
เอาบ่
ไปถูก
เป็นหวัดได้ครับเจอกินข้าวกินยาเลย
ด้วยอือ มีที่กดติดตามและ
อืม
เอาไปกดติดตามผม
บอกแม่บอกเพิ่นไหม บอกให้กดติดตามนะบอกให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้น้องคอปเตอร์เด้อ
บอกให้ทุกคน บอกให้ทุก
เอาไปจ้ำนะ
บอกให้ทุกคน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องคอปเตอร์เด้อเจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเตอร์หน่อยเด้อ
แม่พี่น้อง
ต้องจะโลแม่
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้อง จับทักเดย์
นั่งกินคนเดียวอยู่เนาะ ลูกก็บ่กินจ้ำลูกก็นั่งเบิ่งอยู่
แม่เราจะ
จับทักเดย์
หนูลง จะจบโลกแม่
แม่
เราจะจบโลก
อัน อันพระครู
เดี๋ยวน้ำไปลูกน้ำให้แม่
อันผู้ชายบอกครูเอ้ยเอ้ยนิ้ว เอ้ยกิน อันขนมอร่อยอร่อยไหมจ้า บอกของเขาบอกว่าค่ะ ใช่ไหม ขนมอร่อยอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
จ้าจ้า
จ้า
โอ้ลงเลยเอาน้ำน้ำมาได้ เอาจอกมาได้ไหม
แล้วว่าขนมอร่อยอร่อยไหมจ้า
แม่จ้า
ค่ะ
จ้าน้อง จ้าเจ๊จ้าแม่
บัวบัว ให้มันกินมันยากแล้วมันถึง
เจ๊จ้า เจ๊ต้องตัวแม่แต่
อยากกินยังลูก
ซื้อผ่านหมดเลย
พอเนาะกินผู้เดียวอาย ย่าแหละกินบ่ได้ดอก
อืม
กินช้ำนี่พอ ไปกับกินน้ำ
อืม อืม แม่พี่แดง ทำไมพี่ไม่ใช่นี่
เฮ้ยยืนอยู่ว่า เฮากะสิขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเนาะเมียนพาขาวพาน้ำก่อนกินผู้เดียว <laughs> ไปแล้วบัดนี้ แต่ขอคำว่าก็คำว่าสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องขอขอบคุณขอบใจที่เข้ามารับชมคลิปของแม่น้องคอปเตอร์เนาะขอเป็นกำลังใจให้แม่น้องคอปเตอร์กด ติดตามให้แม่น้องคอปเตอร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องคอปเตอร์เนาะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเว้าอันใดผิดพลาดประการใดขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะขอขอบคุณขอบใจขอคำกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายด
สบายดี
ี
กดให้แม่นะ บ๊ายบาย กดให้แม่นะ